สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าพาทำเมนูข้าวผัด หมูสับใส่กุนเชียงค่ะ ก็จะมีหมูสับ มีกุนเชียง มีหอม แล้วก็แครอท มะเขือเทศ แล้วก็ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ มีไข่นะคะ ทำกันเลยค่ะ ทำกันเลยค่ะ ตั้งไฟแล้วค่ะ ตั้งกระทะแล้วค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ใส่หมูค่ะ หมูจะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่แครอท แล้วก็ มะเขือเทศใส่ไปก่อนค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่เสร็จผัดแล้วใส่ กุนเชียงค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ยายจ๋าจะปรุงรสเลยค่ะ รสดีค่ะ น้ำมันหอยค่ะ แม็กกี้ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดกันเลยค่ะ คลุกเคล้ากันดีแล้วค่ะ ต้นหอมสุดท้ายค่ะ ให้เข้ากันค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัด กระทะเล็กไปหน่อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ข้าวผัดแซ่บๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิมค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ